แก้ปัญหาคนที่เอ่อเป็นหนี้มีมีทางออกมากขึ้นเงี้ยค่ะ คนที่ติดปัญหาอย่างหลายๆอย่างเราก็มาปรึกษาได้จัดเรื่อยๆอะค่ะ
รู้สึกว่าดีมากๆเลยครับเนี่ยจัดจัดงานวันนี้ดีมากๆเลยครับ
อยากให้มี
ปีไหนจัดละครั้งครั้งใด อาจจะเป็นผลดีต่อเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับ
งานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถของประชาชน เพื่อให้มีรายได้ที่เพียงพอและมั่นคงต่อการดำรงชีพ มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้สิน ได้อย่างครอบคลุมและตรงจุด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาวต่อไป
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องแก้หนี้ให้ แก้หนี้ให้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ประเภทไหนก็ตามนะครับ จะเป็นหนี้ที่ปกติอยู่ แต่ว่ามาเจรจาในเรื่องของผ่อนชำระเงินงวด ยืดเวลาใหม่อะไรทำนองนี้ เพื่อให้มันสอดคล้องกับรายได้ที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเรื่องของแก้หรือเป็นหนี้ประเภท ที่กำลังจะเป็น เอ็น พี แอล นะครับ อันนี้ก็มาเจรจากันได้ หรือมาไกล่เกลี่ยกันได้ หรือกรณีที่อยู่ในระหว่างฟ้อง ฟ้องบังคับคดีอะไรต่างๆพวกนี้ก็มาแก้ไขกันแก้ไขกันได้นะครับ เมื่อเราแก้ตรงนี้พูดง่ายๆคือการปรับโครงสร้างหนี้ให้ เสร็จแล้วก็ถามว่าถ้าถ้าถ้ายัง เงินไม่พอในการที่จะเติมสภาพคล่องเข้าไปก็มีสินเชื่อให้นะครับ หลังจากที่เราแก้หนี้ให้ เติมสินเชื่อแล้วส่วนที่สามก็คือเรื่องของการให้ความรู้
ผลของการจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่สามที่จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย โดยมีประชาชนและผู้ประกอบการให้ความสนใจ และขอรับบริการภายในงานมากกว่า สี่พันห้าร้อย รายการ ประกอบไปด้วย การขอแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่เดิม ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดกว่า หนึ่งพันหกร้อย รายการการขอรับคำปรึกษาด้านการเงิน และแนวทางในการประกอบอาชีพกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการ การขอสินเชื่อเพิ่มเติมกว่า หกร้อย รายการ รวมถึงยังมีผลิตภัณฑ์เงินฝาก เพื่อส่งเสริมการออม การตรวจข้อมูลเครดิต การจำหน่ายทรัพย์ เอ็น พี เอ จากสถาบันการเงินและบริษัทเอกชนอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายการประชาชนหรือผู้ประกอบการที่พลาดโอกาสเข้าร่วมงาน สามารถลงทะเบียนเพื่อขอแก้ไข หรือปรับปรุงโครงสร้างหนี้ผ่านระบบออนไลน์ได้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือขอรับความช่วยเหลือได้จากสาขาของสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศได้เช่นกัน